อยากให้ออกกำลังกายเป็นช่วงเช้าครับ ตื่นนอนเช้ามาให้ออกกำลังกายเลย มันจะทำให้เราเข้าถึงหัวใจการออกกำลังกายคือใช้โซน2ครับ โซน2ก็คือคุณออกกำลังกายแล้วคุณยังสามารถร้องเพลงหรือว่าพูดคุยกับคนในบ้านได้เป็นประโยคยาวๆ แต่ถ้าคุณพูดติดตะกุกตะกักหรือว่าเหนื่อยหอบให้คุณช้าลง แล้วก็อย่าให้เหนื่อย แต่พยายามทำให้ต่อเนื่องขั้นต่ำให้ได้ 30 นาทีในความต่อเนื่อง
ค่ะ
เพราะว่าหลังจาก 30 นาทีแล้วร่างกายคุณจะดึงเอาไขมันส่วนเกินที่อยู่ตามหน้าท้องแขนขามาใช้ แล้วก็ยิ่งเร่งให้เราหายจากโรคความดันเบาหวานและไขมันครับ
อืมค่ะก็คือแบบว่าเน้นออกกำลังกายช่วงเช้าแล้วก็เน้นไปที่โซนสองที่ย้ำไปเมื่อกี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้คิดว่าอาจจะมีเครื่องมือที่ใช้แล้วรู้สึกว่าแบบช่วยเราได้มากขึ้นพอมีแนะนำไหมคะ
อย่างส่วนตัวผมจะ ความดันผมจะหายตั้งแต่2 เดือนแรกที่ผมเริ่มปฏิบัติตัวใหม่
ค่ะ
ถ้าความดันก็ผมว่าวิ่งมาวัดที่รพสตได้เลย <laughs> เพราะลงทุนมันจะแพงครับผม
ค่ะ ค่ะก็รพสตนี่ก็จะส่วนใหญ่ก็จะมีเครื่องมือวัดที่ได้มาตรฐานอยู่แล้วแล้วก็มีบุคลากรมาช่วยด้วยนะคะก็สำหรับผู้ชมที่ต้องการจะวัดก็สามารถขอคำแนะนำที่พี่ๆรพสตได้เลยนะคะแล้วก็หลังจากที่แบบรู้ค่าน้ำตาลค่าความดันเนี่ยร่างกายที่เรารู้สึกเนี่ยรู้สึกว่าเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนคะแล้วก็รวมถึงสภาพจิตใจของเราด้วย คิดว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นไหมคะ
ครับจากเริ่มต้นเลยสภาพร่างกายและสภาพจิตใจที่เปลี่ยนแปลงไป เริ่มต้นปรับพฤติกรรมการกิน แล้วก็เวลาหลับนอน ตั้งแต่1 เดือน2 เดือนแรก ร่างกายก็กลับมากระชุ่มกระชวยจาก1 กิโลที่เคยต้องใช้เวลาวิ่งไปกลับต้องพักถึง4 ครั้ง5 ครั้งใน1 กิโลก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็สภาพจิตใจคือดีมากเลยครับ คนรอบข้างเราก็มีความสุขเห็นเราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ สามารถออกกำลังกายได้รูปร่างเปลี่ยนแปลง มีพลานามัยที่ดีขึ้น คนรอบข้างก็มีความสุขตัวเราก็มีความสุข ที่ตั้งใจมาทำทุกอย่างนี้ก็เพื่อให้คนรอบข้างพ่อแม่พี่น้อง มีความสบายใจ แล้วไม่มาต้องวิตกกังวลกับเรา เราจะแก่ไปด้วยคุณภาพ ไม่ต้องนอนติดเตียงนาน